ทุกคน power bank หนูหายไปไหนอะ power bank ไหม มีใครมี power bank ไหม power bank ขอชาร์จ
ชาลอตชาลอต ชาลอตชาลอต ไม่เพชรกลับแล้วเหรอ
ยังไม่กลับยังไม่กลับ พี่เพชรยังไม่กลับ จะหาไม่เจอพี่เพชรอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
มีช็อกโกแลต
พี่เพชรอยู่ข้างหลัง อ๋อนี่ไงพี่เพชรทุกคนหลบทางให้พี่เพชรหน่อยค่ะ
อุ้ยทำไมแฟนคลับได้ไง
แต่แฟนคลับนะ
บอกพี่เอ็กซ์แกจะเผาได้ไหม
ขอบ
ของของพี่ชายได้แล้วใช่ไหมในถุงอ่ะอันนี้ของหน่วยนะ
คุณค่ะ เดี๋ยวหนูออกมาเดี๋ยวหนูออกมา หนูออกมาอยู่แล้ว
อันนี้โยน
เหลือไอ้กาแฟ พี่เดือน
ร้องไห้แล้ว
ไอ้ที่หนูแพ็คไว้พี่เพชรเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
มันมีตุ๊กตาเยอะมากเลย
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์ทีม
รักอยู่ตัวเดียวอ่ะเพราะว่า
พี่ชาตั้งชื่อว่าอะไรหรอ
สวัสดีกระโป
ชื่อว่าอะไรอ่ะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ไข่เผาหล่น ไข่เผาหล่น ตั้งชื่อหน่อย
ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
พี่ชาไม่ตั้งชื่อไม่ตั้งจริงๆหรอ
ไข่เห่าเลยอ่ะ อ่ะเซ็นก่อน
ปากกาอยู่ไหน ทุกคนเหลือเจ็ดนาทีนะ อุ้ย
เขาให้เซ็นแบงค์
เซ็นแบงค์
บอกว่าไม่ใช่
อ๋อ เอาไหมเอาไหมโต๊ะริม พี่เพชรโต๊ะริมเลย
ก็เธอนั้นน่ารักสดใส แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายมาสาบให้ตายแล้วใจ อย่าได้คิดที่จะหนี
มีใครอยากฟังเพลงอะไรปะ
ใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ขอบคุณค่ะ
อะไรก็เพราะไปหมดนั่นแหละ
อีกห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีนะ มีใครมาครั้งแรกไหม มาต่อแถวเลย มาต่อแถวเลย
ต่อแถวนะทุกคนต่อแถวนะ
เร็วใครมาครั้งแรกมาต่อแถวเลยทุกคน ทุกคนเร็ว ทุกคนใครมาครั้งแรกมาต่อแถวเร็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 ว
มันตีสองแล้วนะไม่กลับบ้านกันหรอ
อีกห้านาทีค่ะ
บ่ายสอง พรุ่งนี้มีไลฟ์กับทีน่าแล้วก็หนูดี
อันนี้ของใครคะ
ทุ่มหนึ่ง
ส่งแล้วก็หาเจ้าของมาด้วยนะ
อันนี้ของใคร ทุกคนใครได้เคยได้ลายเซ็นแล้วขอให้คนที่เคยมาครั้งแรกก่อนนะ ขอขอให้คนมาครั้งแรกก่อนนะคะ
โทรศัพท์ใครดูด้วยนะคะ
อันนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โทรศัพท์ใครครับผมเนี่ยพี่ชาบอกว่าถ้าเซ็นแล้วจะไม่ได้คุยด้วยนะ
โอ้
เอาไง
เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้ว
เหลือสี่นาทีเหลือสี่นาที มันดึกแล้วมันดึกแล้ว เพราะว่าของเยอะมากเลยต้องกลับเข้าไปเก็บก่อน
เนี่ยให้ให้คนครั้งแรกดีกว่า ทุกคนคะ
เซ็น
พี่ฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
พี่ชาฝั่งนี้มาครั้งแรกอ่ะ
เขามาครั้งแรกอ่ะ
ชาลอตถ่าย จะเซ็นทุกอย่างแล้วจะเซ็นทุกอย่าง
ใครมาครั้งแรกขอขอแบบครั้งแรกจริงๆนะ
อันนี้โทรศัพท์ใครคะ
เนี่ยใครโกหกอ่ะ
โอ้ยขี้แตก
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเบียดกันนะทุกคน
ทุกคนใจเย็นๆนะเอาแบบว่าครั้งแรกจริง
ใครให้ อันหนึ่งใครให้
ๆอ๋อพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้แฟนคลับฝากมาให้ อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
อ๋อใช่ ใช่ใครสักคนนี่แหละฝากให้อะ
sorry sorry
เขามาวางฝากไว้
ใช่อีกสามนาทีนะ
ตายเถอะเราอยู่นี่ไม่ได้เลย
สงสัยต้องทดเวลาบาดเจ็บ ทดเวลาบาดเจ็บ ไม่เสร็จละ เขินละ
มิดเลย มิดเลย เออเมาปะเนี่ย
โอเคไหมโอเคไหมอร่อยไหม เอามา ไม่เสร็จละ
มาครั้งแรกมาครั้งแรก ทุกคนไปเสร็จแล้วออกนะ ใครเซ็นแล้วเดินออกนะ
อีกสองนาทีนะอีกสองนาทีนะอีกสองนาทีนะ คุยห้านาทีได้ไหม แต่ว่าตีสองแล้วอ่ะพี่ชา คนสุดท้ายคนสุดท้ายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฮะ
ใครเซ็นแล้วก็เดินออกนะคะ พอหมดแล้วพอหมดแล้ว
ได้อะไรนะ
รถเข็นให้จะเข็นของ
กี้บูบู
ยังไม่ได้ค่ะต้องรอร้านเข็นเสร็จก่อน
วันเกิดหนูเนี่ยร้านที่ไข่ตุ๋น
ทุกคนพอแล้วไม่เซ็นแล้วนะไม่เซ็นแล้วนะอยากคุยด้วย
จวย
ไม่งั้นจะไม่ได้คุยนะถ้าถ่ายรูปมันจะไม่ได้คุย
ยังไม่เคยพูดกับนางเลย
โดนอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะไม่ร้องแล้ว
จะไม่ร้องแล้ว
ฝากถือไลฟ์หน่อยเดี๋ยวจะไปเอารถไปเอารถ ยังไว้ไปสิวันที่สิบ
เจอกันนะ อิงไว้อะเจอกัน
วันที่สิบเปิดบิน
พี่ชา
วันที่สิบใครเปิดบินแล้วเจอกันนะคะ
พี่ชาเจอกัน
เอาอะไรให้เซ็นให้เซ็นอะไร
เซ็นตรงหัวใจได้เปล่า
ปาดออกมาเลย
ปาดออกมาเลย
นี่ไงเขาให้เซ็นตรงหัวใจไปแล้ว
วันนี้แบบสนุกมากเลยอ่ะ
พี่ชา อันเนี้ยฝากให้แล้วนะ แต่ว่าอยู่ในถุง ของชา
จริงเหรอ ไม่กินจริงเหรอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ง่วงไหม
อะไรอะไร ชั่วโมงฉันอย่าง
เฟอเรโรมันกินได้
อ่ะฮะ
นับเลยกี่แอคกี่แอคกี่แอค
มันเป็นมันเป็นอะไรนะ เอ่อแครกเกอร์แล้วก็ถั่ว
อ่ะ มันไม่มันไม่มีช็อกโกแลตใช่
ช็อกโกแลตนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวปาคลิปย้ำอีกรอบนึง อันนี้คือ
ใครอยากได้ปะ
โปรยทานเหรอนะ
ใครอยากได้ปะ
อันนี้คือโปรยทาน
อันนี้เจ็บเพชรเลยนะ
กี่กะลัดคะเนี่ย
เออแล้วไปไหนเหรอ
อุ้ยเออเออ
จะปิดผมเฉย
ออกไปกบเลยเนาะ
ๆนะเกลียดอ่ะ
มันไฟแบบไฟเจิดมากเลย
เอาไปล่ามอะไรอ่ะ
ต้องใส่แล้วปะ เฮ้ยล่ามพะโลหรือเปล่า
สู้แม้เหรอ
ล่ามพะโล
เธอตรงนี้มันไฟอ่ะ เอาละสงสัยจะต้องหันนี้โทรศัพท์ใครหายคะ ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ไงมันเกี่ยว สวยเนาะ
อ่ะใส่
ชัดไหมอ่ะ
ต้องบอกใส่หมวกกันคืนหัวล้านนะ
ขอดูตัวเองหน่อยดิ
เหมาะสม
มันก็สวยแหละยกเว้นกับผม
บอกแล้ว
ล็อกหนึ่ง
เหมือนตอนใส่วิกอะ
ฝากติดฝากติดตามรายการที่จะไปด้วยนะ ได้ไปแล้วจีบหนูหน่อยสักที
เพชรเพชรเป็นไรอ่ะเพชรเป็นไรอ่ะ
พูดหรือยัง
พี่เพชรเป็นไร
แม่จะรุนรถลง
โอ้โห อย่าถอยหลังลงทางด่วนก็พอ
อย่าเลี้ยวขวา
เงินเยอะ
อย่าเลี้ยวขวาลงคลองก็พอ
กรุงเทพมันแค่
พี่เพชรทำอะไรคะ
ปัดเป๋ไงปัดเป๋
การเงินโดนเทเลยปัดเป๋หรืออะไรอ่ะ
อันนี้ผมผมจริงแล้วเหรอ
ๆ ขอโทษนะครับนอน
โดนเทปัดเป๋ไม่โดนเทได้ไงอ่ะ
มอก มอก
มอบครับ
มอก
ตรงจุกครับ
ผมอะ
ค่อนข้างจะลาดน้องเนาะ
แต่ไปรายการ จี พี เอส อ่ะ ถ้าเขาให้โทรหาใครได้อย่าโทรหาพี่เพชรนะ ขอแค่นี้
เออถ้าเขาโทรหาใครโทรหาใครดี
อย่าโทรหาพี่
โทษ
โอ้โห บอส อุ้ย
ขาว ปฏิบัติธรรม ตำนานเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา เอ้ยอย่าพี่อย่าอย่าเข้ามาใกล้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาตามหาแล้วนะทองอ่ะ ปากแดงมาก
พี่ดอยขอนอนเลย ไม่ไหวแล้ว
เลยเอาพี่
อันนี้ของใครของรวยเหรอ
อืมรัดทีม
โอเคโอเค
ไม่ไหวแล้ว ไปละ นี่ไง
เน็ตไอดอลเดี๋ยวเจอพี่น้ำมนต์
เห็นเราปะ
ไม่เห็นหรอก
เห็นเราปะ
กลับบ้านดีๆนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยอุ้ย ทิ้งละ ไม่ใช้ละ
พี่ชา
ส่งแฟน ตุ้ยโป่งตุ้ยโป่ง
พี่ชาหิวเอาเปล่า หิวไหม แครอทต้ม
แครอทต้ม แครอทต้มแม่
แครอทต้มไปไหนอ่ะ
โอ้ตายแล้วแครอทต้ม
วันนั้นใครกินแครอทต้ม
ทำไมไม่กลับบ้านกัน
ก็รอพี่ชาย
เพิ่งบ่ายสอง
บ่ายสอง
หมดบ่ายสอง
บ่ายสองโมงครึ่ง
กำลังจะบ่ายสามละ
เอาไปเลยเอา ต้องแอลกอฮอล์ยังไงอีกอย่างหนึ่งป่ะ ล้างคอ เออ
ฮะ ผอมลงปะ
ผอมลงป่ะ
ผอมลงปะ
ต้องกินแล้วแหละ
ต้องกิน
กินแล้ว
อืม
ไปนอนพักกันได้แล้ว
ปานนี้พะโล้หลับปุ๋ยแล้วมั้ง
ไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์ชาลอต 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 ไลฟ์ชาลอต
พี่ชาบอกไลฟ์ อ๋อนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ในทีม
ในทีมอ่ะ
บาบุย ไม่มีคนพิมพ์บาบุยด้วยบ๊ายบายนะคะ
อันนี้ของนวลใช่ไหม
กดปิดด้วย
ต้องคือเป็นคนต้องเป็นเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่องต้องเป็นคนปิดใช่ไหม
ใช่กดปิดเลย
บ๊ายบายนะ เดี๋ยวจะไปส่องทวิตเตอร์ ทวิตเตอร์คือด้อมทะเล
เห็นปะ
ได้ไหมที่เป็น
เห็นปะ
อะไรนะ อะไรน้องชาย
หน่อยได้ไหมคะ ชาลอตเซ็นเซอร์ให้หน่อยได้ไหม
คุณนุ่นขอบคุณสำหรับการน่ารักนะคะ แล้วก็ จะติดตามผลงานตลอดไปนะคะ
ทุกคนดึกแล้วเรา
ให้พี่ชายพี่ชายปิด พี่ชายปิด ไม่ด้วยนะ
โอเคโอเคค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดให้ บ๊ายบาย